สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านแฝดมินิมอลให้ชมนะคะ หลังนี้ค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาสุดคุ้มฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ มีเงินเหลือค่ะ ตกแต่งบ้านดูแลจนกว่าจะได้บ้านเลยนะคะ สนใจโทรคุยก่อนได้ค่ะทุกท่านเพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้เลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหนองปิงหนองแคสระบุรีนะคะ มีพิกัดไว้ด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด สามสิบสี่ ตารางวาค่ะ เนื้อที่นี้ตามโฉนดเลยนะคะ ขนาดพื้นที่ตัวบ้าน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในนะคะ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก เป็นห้องโถงกว้างๆ มีพื้นที่สำหรับทำครัว มีพื้นที่นอกบ้าน และมีพื้นที่สำหรับจอดรถนะคะ ได้ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ บ้านแฝดนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สุดคุ้มฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ มีเงินเหลือตกแต่งบ้าน ดูแลจนกว่าจะได้บ้านนะคะ สนใจทักไปคุยและนัดชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ